ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งเป็นจังหวัด ที่เกิดใหม่นะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2554 นะครับเป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพามาที่ วัดโพธาราม ท่าไคร้นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อ ใหญ่ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านนักท่องเที่ยวที่มากราบขอพร หลวงพ่อพระใหญ่แล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้กันหรือพลาดไม่ได้ก็คือเรือกำปั่น เครื่องจักรกลไฟนะครับซึ่งจมอยู่ในแม่น้ำโขง ประมาณ 60 ปีนะครับ นี่ครับมีพิพิธภัณฑ์นะครับเก็บ ของที่เกิด นำขึ้นจากเรือนะครับ คือเรือแห่งนี้เป็นของคหบดีจากจังหวัดนครพนมนะครับแล่นขึ้นมาเพื่อจะนำไวน์จากฝรั่งเศสนะครับไปขายที่ เวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ และมา ล่มที่ตรงบ้านท่าไคร้แห่งนี้ตรงกับวัดพอดีนะครับ เมื่อปี 2490 นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านได้ไปเจอเมื่อปี 2559 นะครับซึ่ง ก็มีการประชาชนก็มากราบไหว้นะครับ เนื่องจากว่าในเรือแห่งนี้ก็ เจ้าของเรือแล้วก็ ผู้สามีภรรยาชาวฝรั่งเศสก็เสียชีวิตในเรือนะครับ ชาวบ้านมาเจอเมื่อปีพ.ศ. 2559 นะครับแล้วก็มีการกู้ขึ้นมานะครับแล้วก็มาตั้งไว้ที่ วัดโพธารามแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวที่มากราบหลวงพ่อพระใหญ่แล้วเขาจะมา ดูเรือนะครับเนี่ยครับเป็นเรือเก่า นะครับ เป็นเรือเก่าที่ขนไวน์นะครับจมลง ถึงชาวบ้านซึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับจากเราเล่ากันมาก็ไวน์ก็ยังใช้ได้อุปกรณ์ใน เรือหลายๆอย่างนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็เก็บมาแสดงที่พิพิธภัณฑ์ที่ผม พาไปเมื่อสักครู่นะเรื่องส่วนเรือก็มาตั้งอยู่ที่นี้นะครับ นี่ครับ มีคนนำพวงมาลัยนะครับมา กราบไหว้นะครับ นะครับ ก็ ที่วัดแห่งนี้ก็มีประชาชนเข้ามาไม่ขาดสายนะครับจะมีเห็นว่าตอนนี้ รัฐ ช่วงหยุดยาว 4 วันนะครับและรัฐบาลก็ส่งเสริมให้เที่ยวประเทศไทยนะครับเนื่องจากไปต่างประเทศไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะมีรถทัวร์ครับรถส่วนตัว มาเป็นจำนวนมากนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับหรั่งรอบโลกก็มีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งจังหวัดบึงกาฬนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับหลายแห่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะ ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับเพราะว่าถ้ามาที่นี้ก็ต้องตั้งใจมานะครับ เนื่องจาก สนามบินที่อยู่ใกล้เคียงก็ต้องไปที่อุดรสกลหรือนครพนมซึ่งระยะห่างก็ประมาณ200กิโลเมตรเพราะฉะนั้นบางทีการเดินทางก็ ถ้ามาเครื่องบินก็อาจจะต้องใช้เวลาต่ออีกแต่ว่า สำหรับคนที่เดินทางด้วยรถส่วนตัว ก็มาง่ายนะครับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬนี่ก็มีหลายแห่งนะครับที่สำคัญก็คือ แม่น้ำโขงมาดูบั้งไฟพญานาคนะครับ หลายพื้นที่นะครับก็ไปดูบั้งไฟพญานาคซึ่ง มีชื่อเสียงมา นานนะครับจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายซึ่งแยกมา จากจังหวัดหนองคายนะครับก็มีพื้นที่ที่ ดูพญานาคมี สะดือแม่น้ำโขงนะครับที่วัดอาหงนะครับ ก็เป็นจุดที่ ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง200 เมตรตรงนั้นนะครับสะดือแม่น้ำโขงนะครับ แล้วจะมีในจังหวัดบึงกาฬก็มีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งอย่างที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับเนื่องจากเป็นที่โฆษณาของ สุรายี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือ เขาสามวานนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อใหญ่แห่งนี้นะครับแล้วก็ อีกหลายที่ที่ผมกำลังจะไปนะครับอย่างภูทอกนะครับซึ่งเป็นบันไดเวียนขึ้นภูเขาเดี๋ยวผมไปถึงตรงนั้นแล้วก็จะมีโอกาสได้ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็พา มาชมวัดโพธารามกราบนมัสการหลวงพ่อพระใหญ่นะครับแล้วก็ดูเรือกลไฟนะครับที่จมใน แม่น้ำโขงหน้าวัดแห่งนี้นะครับ ก่อนจะกู้มานะครับซึ่งนอนนิ่งอยู่ในแม่น้ำโขงเนี่ยประมาณ60 ปีนะครับ เรือขนวายนะครับ นี่คือเนี่ยฮะ ใบพัดเรือนะครับ ส่วนด้านหน้าผมนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงก็จะอยู่ทางด้าน หน้าวัดนะครับสำหรับคนที่มาจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ การท่องเที่ยวน่าสนใจนะครับถ้ามีสนามบินเกิดขึ้นที่นี้เนี่ยผมว่าการท่องเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับน่าจะได้รับความสนใจนะครับเพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็มีกิจกรรมนอกจากแหล่งท่องเที่ยวยังมีกิจกรรมที่เขาจัดทุกปีนะครับก็คือการแข่งเรือนานาชาตินะครับก็มีประเทศไทยเวียดนาม ลาวนะครับมาแข่งขันนะครับที่เทศบาล บึงกาฬนะครับตรงในเมืองแห่งนั้นนะครับ ก็ปีนี้ก็จะจัดขึ้นวันที่ 12-13 กันยายนนี้นะครับก็คือเสาร์หน้านี้เองนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาเที่ยวบึงกาฬนะครับถ้ามีเวลาก็รอ เชียร์การแข่งเรือนะครับซึ่งที่นี้ก็บอกว่าสนุกสนานมากครับนะครับ ทางด้านหน้าผมก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับนั่นแม่น้ำโขง แต่ผมอาจจะเดินไปไม่ถึงนะครับตอนนี้ ขอพาท่านผู้ชมอยู่ในบริเวณวัดก่อนนะครับ สำหรับบึงกาฬนะครับก็มี คำขวัญนะครับภูทอกแหล่งพระธรรมค่าล้ำยางพาราน้ำตกใสเจ็ดสีประเพณีแข่งเรือเหนือสุดแดนอีสานนมัสการพ่อ หลวงพ่อใหญ่ศูนย์รวมใจสารสองนางนะครับนี่ก็คือ คำขวัญของจังหวัด บึงกาฬนะครับ